สวัสดีชาว เอฟ บี แฟลชงานส่งนะครับ ลูกค้า TikTok นะครับ แล้วก็ลูกค้า YouTube ลูกค้าเพจแฟลชงานส่งนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง OPPO A สามสิบแปด นะครับ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมี สอง เม็ดแฟลช ซี พี ยู นะครับ ก็คือเม็ดแฟลชไมคอนแล้วก็เม็ดแฟลชซัมซุงนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปส่วนมากจะเป็นเม็ดแฟลชซัมซุงนะครับ ซึ่งจะไม่ได้มีปัญหากับการทำโปรแกรมนะครับ ก็ผมนะครับเจอในส่วนของเม็ดแฟลชไมคอนนะครับ ซึ่งยากกับช่างทั่วไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไฟล์แฟลชปลดล็อกนะครับ มาใส่สลับกันนะครับ เครื่องจะเกิดดับนะครับ แล้วต้องทำการแกะทำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาทำหลายวันนะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับ ที่รอได้นะครับ ส่วนมากจะทำหนึ่งวันถึงเช้ากับเย็นนะครับ แต่ตัวนี้ต้องวิจัยกันใหม่ในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง OPPO A สามสิบแปด นะครับ เม็ดแฟลชไมคอนนะครับ แต่หลังจากนี้นะครับก็จะเร็วนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่งทำหนึ่งวันทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับสัญญาณ ดี แท็ก มาเต็มนะครับ เครื่องนะครับจะต้องทำการแกะฝาหลังนะครับ ถ้าเป็นเม็ดเม็ดแฟลชไมคอนแกะนิดเดียวนะครับ แกะฝาหลังเพื่อจิ้ม test point นะครับ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวเครื่องมากมายนะครับ จะแกะแค่ฝาหลังนิดหน่อยนะครับ เพื่อทำการจิ้ม test point ให้ เจอกับโปรแกรมนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าเครื่องไม่ได้ปลดล็อกบูทนะครับ ปลดล็อกบูทไปนะครับ จะใช้แอปธนาคารไม่ได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้ปลดนะครับ ฟังอีกทีไม่ได้ปลดนะครับ ก็จะใช้งานได้ทุกอย่างปกติ แอปทุกอย่างอัปเดตได้ปกติ แอปธนาคารใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็แต่นะครับ เครื่องจะ ไม่สามารถอัปเดต Android ในตัวเครื่องเพื่อป้องกันการ relock นะครับ relock ภาษาบ้านๆก็คือกลับมาล็อกอีกนะครับ ตัวนี้ตัดไปแล้วนะครับ เพื่อให้จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เราก็มาคุยในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน OPPO A สามสิบแปด New นะครับ เม็ดแฟลชของ Micron นะครับ ที่คนอื่นเขาไม่เจอผมก็เจอจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องในมือท่านก็ส่งทำนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเอ่อพวก เอ สิบเจ็ด เค พวกนี้นะครับ ก็ถึงเช้ากับเย็นได้เลยครับ เพราะเครื่องนี้วิจัยจบไปแล้วไม่มีอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ในการปลดล็อกเครื่อง OPPO ทุกรุ่นนะครับ ลองทักเข้ามาที่ เอฟ บี แฟลชงานส่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ